สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีครับ
ATHCHANNEL นะครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งกับการ reaction นะครับผมวันนี้เรามาเจอกับรายการ Variety อีกรายการหนึ่งก็คือ Bright Win Inbox นะครับกลับมาแล้วกับ
ใช่แล้ว
อี พี ที่สองนะครับผมก็เข้าสู่ อี พี ที่สองแล้ว อี พี ที่สองในแขกรับเชิญเป็น เดรก ก็คือที่เคยเล่นเรื่องขั้นกูมาด้วยกัน
ใช่แล้วเขาคงสนิทกันตั้งแต่ตอนเขาไปถ่ายทำแล้วแหละ
อืม ใช่ก็ตอนนั้นก็คือเอาเพื่อนสนิทสนิทแหละทยอยเอาเข้ามาในรายการ Bright Win Inbox ก็คืออันนี้เป็น อี พี ที่สองก็เลยเชิญน้อง เดรก มาก็กิจกรรมที่ได้ไปทำคือได้เป็นการต่อยมวย
ไปต่อยมวยเลยเหรอ
ใช
แต่การสนุกนั้นถนัดของไบร์ทนี่ไบร์ทต่อยบ่อยมาก
่ ใช่ไบร์ทต่อยมวยอยู่แล้วไงแล้วก็เหมือนกับว่าก็เป็นกิจกรรมที่ไบร์ทเป็นคนชวนวินไป
อืม
enjoy ช่วงแบบช่วงช่วงที่แบบทำความสนิทกันด้วยก็คือไปต่อยมวยด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็อีกอย่างนึงก็เตะบอลก็คืออันนี้เลยเป็นต่อยมวยแล้วก็เพื่อนว่าเดรกก็ต่อยมวยอยู่แล้วก็เลยโอเคลงตัวก็เลยไปเจอกันใน Bright Win Inbox อี พี ที่สองโอเคครับก่อนอื่นก็จะขอบคุณก่อนนะครับทาง จี เอ็ม ที วี ที่อนุญาตให้เรา reaction ได้งั้นไปดูกันเลยดีกว่ากับการ reaction Bright Win Inbox นะครับผม
เย่
บักหลัง
ไบร์ทวิน Inbox Special
ใบแพ้ได้เลยอะทำหน้าแบบนี้
อาจจะเหนื่อยแล้วเบื่อบางไม่รู้ว่าดูแบบ
สวัสดีครับวันนี้นะครับไบร์ทวิน Inbox Special อี พี นี้นะครับเราจะ
อะไรอะยาย
เราจะไปขี่จักรยานกันครับผม
ไม่ใช่
ใช่เหรอ
ยายมาขายยาคูเหรอ
อาทิตย์นี้นะครับเราจะไปต่อยมวยกันนะครับผม ใช่ครับพี่
น่าสนใจครับจริงๆเราสองคนเนี่ยก็เคยเคยมีไปต่อยมวยกันมาเหมือนกันครั้งสองครั้ง
ใช่ ใช่ครับ
แต่ว่าวินน่าจะ
ยังไง
น่าจะไม่ค่อยชอบหรือเปล่า
ต้องลองดูลองดูครั้งนี้อาจจะดีขึ้น
อ่ะวินไม่ค่อยชอบ
อืมสาย
ก็ได้
ครั้งที่แล้วไปแบบ
cardio ไง ถ้าต่อยมวยมันต้อง
ยังไง
มันจะมีมันจะมีมันจะมีเขาเรียกอะไรกระสอบทราย
cardio
กระสอบ
เราก็แบบเฮ้ยดูทรงมันหน่อยไหมแบบมันจะประมาณไหนเขาก็อยู่เงี้ย
เป็นยังไง
ไม่ต่อยสักที
ไม่ใช่
ยี่สิบวิอ่ะที่มันจ้องแล้วมันไม่ออกหมัดมัน
ใช่ ก็ตอนแรกผมมาผมก็ปุ๊บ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 ครูฝึกบอกเบาๆช้าๆค่อยๆค่อยๆดูเชิงผมก็ดูเลย ดู
ดูเชิงกระสอบ
งั้นวันนี้นะครับเราจะมารำลึกความหลังกันหน่อยพี่
ดูเชิงสอง
อืม
ที่เราเคยไปต่อยมวยด้วยกันใช่ไหมครับวันนี้ไบร์ทวิน
ครับ
Inbox เนี่ยต้องบอกเลยว่าถ้าเราจะไปต่อยธรรมดาเนี่ยไม่ได้
อืม
เราจะไปต่อยแบบพิเศษหน่อย
เราจะนั่งหอไป
เราจะปั่นจักรยานไป
ไม่ไปเหนื่อยครับผม
โอเค เราจะธรรมดาไม่ได้เราก็ต้องพิเศษหน่อย
อืม
วันนี้ผมเลยจะให้พี่ไบร์ทเลือกเลยว่าพี่ไบร์ทอยากจะต่อยมวยแบบมวยไทยมวยจีนมวยปล้ำหรือว่ามวยสากลดี
มวยจีนกับมวยปล้ำเอาออกก่อนแล้วกันพี่ว่าไม่ค่อยใช่ทางเท่าไหร่ไทยกับสากล
อืม
พี่เพิ่งไปต่อยมวยไทยมาช่วงนั้นพี่ต่อยมวยไทยบ่อยเพราะฉะนั้นพี่เอามวยสากล
อืม
อ้าว
ไม่เราต่อยมวยไงเราก็แบบเฮ้ย
อ๋อ ก็เลยอยากเปลี่ยน
ก็บ่อยแล้วเลยเอาที่ไม่ทำไม่ค่อยทำ
เฮ้ยไหนๆ ไหนๆเรามีโอกาสได้ไปทำกิจกรรมกันมวยไทยเราไปมาแล้วเราไปลองสากลกันบ้างดีกว่า
อ่า ได้ครับพี่
แล้ววันนี้เราไปกันสองคนเหรอ
ไม่ใช่แค่สองคนครับ
ครับ
วันนี้นะครับเรามีแขกรับเชิญอีกคนหนึ่งนะครับที่ต้องบอกเลยนะครับว่าคนนี้เนี่ยบ้าพลังมากมาถึง ครับจะได้รู้ไงว่าแบบ
บ้าพลัง
บ้าพลัง
เล่นแบบนักกล้าม
นักกล้ามแบบตัวอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ไม่ใช่คน
ต้องบอกเลยนะครับว่าท่านนี้เนี่ยนะครับเรารู้จักกันอย่างดีครับผม
ไอโอม
โอ้โห
ทำไมมาเร็ว
นี่ก็มาเท่าไหร่คนนึง
นี่น้องเดรกน้องเดรกผมก็ไม่เบาเหมือนกันเดรกนี่ก็แรงเยอะ energy เยอะเนี่ยสองคนเนี้ยผมว่าไม่โอมก็เดรก
อ่ะถ้าทุกคนอยากรู้นะครับไปตามดูกันเลยเพราะว่าวินนัดเขาไว้แล้วแล้วเจอกันนะครับ
อ่ะไปเดี๋ยวเราไปนั่งฮอนก่อนนะครับ
Lion Head Boxing จริงๆวินก็วินกับวินกับไบร์ทก็เป็นคนชอบเล่นกีฬานะเล่นในทุกกีฬา แต่วินเหมือนจะชอบเล่นที่เป็นกีฬาจริงๆจังๆมากกว่า
โอ้โอ้โอ้โชว์โชว์
วันนี้นั่นเองครับเดรกครับ สวัสดีครับ
วันนี้โกนหนวดโกนเครามาสเกี้ยงเลยนะ
แล้วโอมผมอ่ะไหนโอมผมอ่ะไม่มาเหรอ
โอ้วันนี้กำลังไปแบบ
เอาเหรอโอ้แย่เลยงั้นกลับแล้วเอ้ย
แล้วผมแทนพี่นะเราเล่นเราเล่นเราเล่น
เฮ้ยมึงเขาจะแทนแล้วอ่ะเด็กวิน inbox
เด็กวิน inbox
คุณเคยเรียนมวยมาก่อนหรือเปล่า
เคยครับตอนประมาณห้าขวบ
เรามาตัวนี้ตั้งแต่ตัวนี้
จริงเหรอ
ประมาณ
ใช่พ่อสอน
มวยไทยป่ะครับหรือว่าสัตว์
ป้องกันตัวพี่สัตว์นวมเลยอะไรประมาณนี้ครับ
เก๋ดีดีดีเราเด็กๆพ่อสอนอะไรบ้าง
สอนว่ายน้ำเออ
ไม่เกี่ยวอะไรกับมวยวะ
นั่นน่ะดิล่าสุดผมก็เห็นคุณไปต่อยมวยทำไมคุณไม่ชวนผมบ้างเลยเนี่ย
ชวนแล้วไปอ่ะชวนคุณก็พักก็ดิวันพักก็พักผ่อนออกกำลังกายทำไมวันพักก็นอน
นอน
โอเคครับงั้นตอนนี้คงถึงเวลานะครับทุกคนพร้อมกันไปเรียนหรือยังครับ
พร้อม
พร้อมนะครับงั้นเราไปเรียนกันเลย
เมื่อกี้เหมือนกับว่าเขาชวนแล้วเหมือนไม่ได้ชวนมีกับว่าทำหน้าทำตาแบบมีงอนด้วยนะ
แนะนำตัวกับ
ไปไม่ยอมชวน
โค้ชอาจจะยังไม่ชินกล้องนะครับแต่ผมจะแนะนำตัวให้โค้ชเองโค้ชชื่อโค้ช เจ ไอ นะครับ เป็นเทรนเนอร์ประจำอยู่ที่นี่โค้ชสอนอะไรบ้างครับ
อ่าวันนี้สอน basic ก่อน
ครับผม
สอนเป็น footwork เป็น stance แล้วก็เป็นหมัด
อ่า
หมัดอ่ามีอะไรนะ jab
ครับ jab
ขวาตรงแล้วก็ฮุกอย่างเดียว
โอเคครับงั้นเดี๋ยวโค้ชลองลองสอนพวกผมเริ่มจากอะไรนะ stance ใช่ไหมครับ
โอเค stance ก่อนนะครับโอเคอ่าเท้าซ้ายนะครับ
ขาซ้ายครับ
หน้าครับแล้วก็ขวาหลังจากขึ้นนะครับโอเคอะไรสำคัญมากอันนี้
กา
เปิดนะครับต้องติดได้แล้วก็ shoulder down โอเคอันนี้ดีเลยแล้วก็ footwork ง่ายนะครับสมมติว่าไปข้างหน้านะครับ
ไม่ใช่แล้ววิน
สนจริง
หนึ่งสองแล้วก็
มันต้องมีขานำขาตาม
ใช่
อืม
ซ้าย
ๆ มีความเหมือนแบดมินตัน
ขวาหายใจออกด้วยนะครับสมมติว่า every move หายใจ every move หายใจโอเค alright forward
โอเค
โอเค โอเค อันนี้ basic เสร็จแล้วนะครับเราขึ้นเวทีแล้วก็ซ้อมเท้านะครับ
ครับผม อ๋อต่อยกัน
ซ้อมเป้าเลยค่ะ
ไม่เอามาเดี๋ยวเราไปเจอบนเวทีครับ
ครับ
ปากแดงแดง
ผมได้อะ
โอเค forward
นายดูน่ากลัว
forward
ขวา
จะเกี่ยวกับคนวัดก็ต่อยลงมาหมดนี่นี่นี่ดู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 เท้าดูเท้าปั๊บป่ะ ต่อไปนี้คือเหมือนลงซ้อมเป้าก็คือเพื่อเป็นการแบบว่าออกได้ถูกต้อง จริงๆเขาจะไม่ได้เน้นแบบว่าต้องแรงมาก
นี่ไม่ออกแรงเหรอเนี่ย
คือบนสากลเวลาฮุกอะมันจะบิดเท้านี้ได้ แต่ว่าถ้ามวยไทยอะบิดไม่ได้เพราะถ้าบิดจะโดนเตะมวยไทยเวลาฮุกจะฮุกแค่นี้ฮุกยาวจะจะไม่บิดจะบิดแค่ขาหลังออกแค่ขาหลัง
เล่นแบบเล่นคนเดียวไม่มีใครเล่นด้วยอ่ะ
เฮ้ยเดือดเดือดเดือด
แต่เดรกดูแบบดูธรรมชาตินะต่อยดูแบบ
ดูดูเป็นนะ
เออ
มาแล้วอ่ะ
โค้ชอยู่นะครับ
ดูเดี๋ยวรอดูคู่คนนี้
โอเคเบาๆก่อนนะ
ได้ครับ
เบาๆก่อน
ไปได้ได้นี่ อันนี้เด็กปั้นพี่
ที่แบบปั้นแขนปั้นขาขึ้นมาใช่ไหม
มาดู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 
โอเค
พี่มันเล่นตลกวะเนี่ย
เออเบาๆโอเคที่ห้าตรงไปนู้น
นี่อ้อมกลับมาใช่ไหมครับ
ฮุกฮุก
เอ้าก็บอกให้หวนไปนู่นอ่ะ
ขวาแล้ว
แจ๊บแจ๊บ
สนนะสนนะ
ตอนนี้ก็ถึงเวลาอาจารย์ผมแล้วนะครับ
มาดิอาจารย์ครับอาจารย์ครับ
ว้าวว้าวว้าวสบายมากผมบอกเลยว่าให้ผมต่อยอีกสิบยกผมก็ไหว
ถอดนวมมา
มันเริ่มแดงแล้ว
เจ็บ
อาจารย์ผมที่เขาร่ำเรียนมานับสิบปีเขาโม้มาตั้งแต่ยังไม่ขึ้นสนาม
ยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะทำสร้างความกดดันอยู่
อ่ะโชว์ให้เขาดูกันหน่อยเร็ว
แกล้งพี่อ่ะ
ทรงเขาดี เขาดูแบบว่า relax มากกว่าผมนะผมยังแบบเวลาจะออกยังเก่งเอ้ยอันไหนวะยังไงวะท่านี้ซ้ายแล้วขาอะไรต้องขยับเนี่ยแต่นี่เขาดูแบบ flow แบบเหมือนแบบไม่ต้องคิดอะ เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยเครื่องติดเครื่องติด
รู้ป่าวว่าทำไมเขาถึงแบบให้ถอนหายใจออกมา มันจะเพิ่มแรงเพิ่มเร็ว ในการแบบต่อย
ไม่คือถ้าเราอัดไว้อย่างเงี้ยบางทีถ้าแบบเราปิดปากแบบไม่หายใจเงี้ยมันจะออกก้นมันแบบ
วิน
เป็นไงพี่ไบร์ทต่อยมาเมื่อกี้เหนื่อยไหม อ๋อเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยถ้าอยากหายเหนื่อยเนี่ยทั้งสองคนเลยครับดูทั้งผมด้วยตามผมมาครับ
เนื่องจากวันนี้พวกเราเนี่ยใช้พลังงานกันเยอะมากเหมือนกันใช่ไหม
เสียงก็รู้แล้ว
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราต้องการวิตามินซีเพื่อมาเพิ่มความสดชื่นให้กับพวกเรา
ครับ
นี่ครับผมเตรียมมาแล้วโอ้นี่ Double C Drink ครับเป็นเครื่องดื่มที่มีวิตามินซีถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับแล้วปกติเนี่ยเวลาเราต้องการความสดชื่นเนี่ยเราต้องกินวิตามินซีซึ่งตัวนี้มีผลไม้มาถึงสองชนิดเลยในหนึ่งขวด นี่อย่างตัวนี้เป็นรสส้มมะนาวใช่ไหมครับตัวรสส้มมะนาวนี่ก็ช่วยในเรื่องระบบของการขับถ่ายนั่นเองตอนนี้เราต้องการความสดชื่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
งั้นผมขอแนะนำเป็นตัวนี้เลยครับนี่รสพีชลิ้นจี่นั่นเอง
พีชลิ้นจี่
ครับ
ตัวนี้นี่กินแล้วสดชื่นมากๆเพราะรสชาติเนี่ยอย่างที่บอกลิ้นจี่กับพีชมันก็เพิ่มความ fresh ให้เราอยู่แล้วซึ่งตัวนี้เนี่ยก็มีวิตามินซีถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนี่อย่างที่ขวดบอกได้ทั้งความสดชื่นจากรสชาติพีชลิ้นจี่แล้วก็ยังได้วิตามินซีด้วยว่าแล้วพี่ก็ไม่รอช้า
ว่าสดชื่นเต็มๆ ลิ้นจี่มาทั้งสวนพีชก็มี Double C Drinks นะครับเพราะหวานน้อยกำลังดีนะครับแคลอรี่ก็ต่ำและโซเดียมก็ต่ำนะครับไม่ทำให้ตัวบวมนะครับและยังช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายเราด้วยครับเพราะว่า Double C Drink
กล้ามแขนวินชัดมากเลยอะ
ช่วยให้ร่างกายของเรา
โอ้โหถ้าดูตอนนี้ยิ่งชัดกว่าอีกตอนนี้แบบบิวทุกวันเลยอะเล่นเล่น
กลับมาเป็นตัวใหญ่แล้วอะ
เยอะๆตากทั้งแดด
จะเป็นเป็นน้องวินตัวใหญ่
น้อยก็สามารถดื่มได้เลยครับ
ดีกินแล้วจะได้ไม่เป็นหวัดด้วยนะครับ
ครับผม
เวลาใบแก้มแดงๆแล้วเลือดก็แบบ
กินแล้วก็
น่ารักดีนะ
พอมากินอ่ะ Double C Drink เนี่ยซึ่งมัน mix กับพีชไปด้วยก็ยิ่งสดชื่นดี
ก็คือเป็นแบบสดชื่นสองเท่าทั้งลิ้นจี่ทั้งพีชเลย
โอเคครับตอนนี้ทุกคนก็พร้อมกันแล้วใช่ไหมครับสดชื่นกันแล้วใช่ไหมครับต้องบอกเลยนะครับว่ารายการ Bright Win Inbox เนี่ยก็จะมาเรียนเฉยๆมาทำกิจกรรมอย่างนี้ธรรมดาไปเพราะรายการเราเนี่ยต้องมีเกม อ่าสนใจแล้วเลยว่าเกมคืออะไรถ้าอยากรู้นะครับไปดูกันเลยครับ
เอาละครับมาถึงช่วงแข่งเกมของ BrightWin Inbox กันแล้วนะครับ เกมวันนี้เราไม่ได้มาต่อยกันเองครับไม่ต้องห่วงไม่มีการเจ็บตัวครับนะครับวันนี้เราจะเล่นเกม
เกมอะไรครับพี่
หมัดผลไม้
หมัดผลไม้
คืออะไรวะมันผลไม้
อ่ะกติกากติกาดีกว่ากติกาคือนี่
ง่ายมากๆ
ทั้งหมดสามรอบนะครับ
นี่นะครับ
โดยที่เราเนี่ยจะเริ่มต้นด้วยการปั่นจิ้งหรีดตรงนี้ก่อนสิบรอบ
พิมพ์ผิดแล้วตำนวนสามรอบ
คุณโกงนะคุณให้ผมปั่นก่อนเนี่ย อ่ะเอาเป็นว่าปั่นแบบสิบรอบอย่างนี้นะครับผม
สิบรอบปุ๊บแล้วก็เดินไป
เราก็จะเดินไป
ด้านนู้น
อ๋อผลไม้มาห้อยไว้
ใช่ต่อยให้ครบสามลูกต่อยให้โดนโบ๊ะโบ๊ะ ต่อยจนแตกนะครับถึงผ่าน
เออผมว่ามือจะแตกก่อน
เราจะให้โอกาสในการต่อยแต่ละเป้าเนี่ยหมัดเดียว คือถ้าต่อยไม่โดนปุ๊บคุณต้องข้ามเลยนับเป็นรอบๆไปสมมติรอบนี้พลาดไปสองลูกก็เท่ากับได้หนึ่งคะแนน นับทุกรอบรวมกันใครได้คะแนนน้อยสุดก็โดน
ก็คือนับจำนวนลูกที่เราต่อยได้
ต่อยโดนแต่ถ้าลูกเท่ากันเราก็จะดูเวลาแล้วว่าใครเวลามากกว่าคนนั้นแพ้ไป ซึ่งวันนี้โชคร้ายมากๆไปค่อนข้างมึนหัวเดี๋ยวไปจะเป็นคนดู
ไม่ใช่เล่นด้วยกันสามคน
ถอนตัวอย่างนี้เลยเหรอ
ครับผม
เล่นกันเลย รายการ BrightWin Inbox เนี่ยธรรมเนียมของเราก็คือแขกรับเชิญจะต้องเริ่มเล่นเกมก่อนเป็นการสาธิตให้พิธีกรดูพิธีกรทำอะไรไม่ค่อยเป็นนะครับ
ครับ
น้องเด็กเชิญก่อนเลยครับสิบรอบก่อนจิ้งหรีดสิบรอบแล้วก็
เฮ้ยเอาสิบรอบไปลองครับแล้ววันนี้ผลไม้ที่เราใช้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นพีชแท้ๆเลยนะครับผม
สำหรับเกมแรก
ใช่สำหรับเกมแรกนะครับเปรียบเสมือน Double C Drinks อ่ะครับเริ่มครับพร้อมนะครับ ปิด มันต้องมีเสียง
วันนี้ไม่มีเสียงนกหวีด
ทำเอง
โอ้ โห
โอ้ลูกนี้สวยว่ะ
ไม่โดนแน่เลยอ่ะเดินยังเอียงเลยอ่ะ
เอาละ
โดน
โอ้โหเก่งวะ
เฮ้ยโดนเว้ย
ไม่ธรรมดา
หลุดเลยอ่ะ
มันดูไม่มึนเลยอ่ะมันดูแบบเกิดเกิดมาเพื่อสิ่งเนี้ยเขาบอกว่ารอบแรกเดรกทำไปได้ทั้งหมดสามคะแนนเต็ม กดดันน้องวินเชิญครับน้องวินเชิญครับ
น้องวินเชิญครับ
และนี่นะครับก็รอบแรกของพี่วินครับ
ครับผม
สอง สอง
นี่คือต่อยจริงหรือล้มหรือแกล้งหรือยังไง คือเหมือนวันนี้วินมาสายตลกอะสายฮาเอาฮา
โอ้มาแล้ว พร้อมครับ ธรรมดามาก เฮ้ยเดรก เอามากินเลยเหรอ จริงๆเดรกไม่ต้องเอาผลไม้จริงมากินก็ได้นะครับ เพราะว่าเดรกเนี่ยสามารถกินจาก Double C Drink ก็เหมือนกับกินพีชแท้ๆเป็นลูกเลยครับ ผมอยากเห็นแล้วว่าพี่เนี่ยจะเป็นยังไง อ่าแล้วมาถึงพี่ไบร์ทกันแล้วนะครับ ผมอยากเห็นมากเลยครับว่าคุณไป
ดูจากทรงตอนแรกไตเติลตอนที่เปิดมาพี่ว่าวินนะไอ้ไบร์ทน่าจะแพ้
แล้วคุณจะเป็นยังไง เริ่มครับ
อุ้ยเฮ้ย
เหมือนพอเสียงนกหวีดแล้ว
โอ้พี่ไบร์ทก้มหน้าดิเอาดีๆพี่โอ้อะไรอ่ะ
โอ้พี่ไบร์ทไม่เร็วเลยอ่ะพี่ไบร์ทไม่เร็วเลยอ่ะ
ไม่นับยังไงอะพี่
โกงป่ะเหมือนยืนตรงเลยอ่ะ
เร็วเลย เดฟ
ถ้าอย่างเงี้ยต่อยไม่โดนนี่เหรอวะ
เออ
เออ เออ เออ ไม่เหมือนไม่เหมือน
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ถือว่าเกมแรกทุกคนได้
สามลูกเหมือนกัน
สามลูกเหมือนกันหมดเลยเพราะฉะนั้นเกมที่สองของเราเนี่ยเราจะเปลี่ยนผลไม้แล้วอันแรกเป็นพีชใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อ่า
อันที่สองเป็นส้ม เหมือนเดิมสิบรอบเด็กเริ่มก่อนดูเลยครับ
ส้มเล็กกว่าพีชอยู่นะ
ผมผมรู้สึกว่ามันง่ายผมเพิ่มห้ารอบให้ให้ตัวเองได้ไหมพี่
อ่าได้เลย
ถ้าไม่เพิ่มนะ
จักเปียกแล้วจะน้องแหม
ห้ารอบพร้อม
เดรกแม่งแบบว่าดูแบบเด็กพม่าลังอ่ะ
เจ็ด หนึ่ง เอ้ยสอง
เหมือนอยู่ค่ายทหาร
สิบสี่
พี่จะออกแล้วพี่
สิบห้า
ไปไป
โอ้โห
ผมเชื่อแล้วว่าคนที่บ้าพลังที่สุดในช่องเราเนี่ยไม่ใช่ใครเลยครับ
ไม่คุณ คุณดื้อไหม ลดลดให้มันเลยนาทีหนึ่งเนื่องจากน้องหมุนไปสิบห้ารอบเราเราลดให้น้องเหลือไหม โอ้ยมันไม่แพ้หรอกให้มันไปเลย โอเคสำหรับผู้เข้าแข่งขันคนที่สองนะครับวินเมธวิน
กินอีกแล้ว
สิบห้ารอบ ไม่เหรอ เอาสิบรอบสิบรอบสิบรอบส้มสิบรอบ
ให้ให้เดรก ไป
ไป เริ่ม ไหนตอนนี้มีภาพอะไรในหัวอยู่เล่าให้ฟังหน่อย มีภาพอะไรในหัวอยู่
ภาพเพราะเรายังคู่กัน
เฮ้ยมันไทยอิน
โอ้โห
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย เอ้ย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  เห็นไหมพี่ ช่วยป่ะช่วยป่ะช่วยไหมพี่ช่วยป่ะ
ไม่ต้องช่วยครับตอนนี้ คุณพร้อมไหมครับ
อันนี้
ถ้าคุณพร้อม ไปแล้วหนึ่ง
ไบร์ทแบบแทบจะยืนตัวตรงเลยอ่ะ
สี่ สี่จริงสี่จริง
ห้ามหยุดห้ามหยุด
โอ้โห อาลีฟอย่าเอียงดิ
สงสัยอะเท่ากันหมดแล้วรวมเวลาใบแพ้เพราะใบอะหมุนช้า
ใช่ เพราะไบร์ทหมุนช้า
เป็นยังไงอาการเป็นยังไงช่วยบอกหมอหน่อยครับ
ไม่ชอบเลย สำหรับรอบที่สามนะครับเราจะไปต่อยเลมอนกันกติกาเหมือนเดิมก็คือ
ยังไงครับไม่ไหวนะ
สิบรอบนะครับแล้วก็ ไปต่อยเลมอนกันครับผม ไปเลยนี่
เอียไปลงบ้าน
อยู่ตรงนี้
เธอลองอายุเท่าพวกฉันก่อนเธอจะรู้สามสิบกว่าไปให้หมุนปลาจิ้งหรีดอ่ะ
ครับก็มาถึงรอบสุดท้ายนะครับเกมสุดท้ายแล้วนะครับเริ่มที่เดรกเหมือนเดิมเลยครับ
ตาย
ห้ารอบก็หมุนแล้ว
แต่ว่ารอบนี้เดรกจะเอากี่รอบครับบอกเขาไป
อ่ายี่สิบรอบครับ
เดรก
อยากพิสูจน์ตัวเอง
มันฟินมาจากไหนวะ มาพร้อมยัง
พร้อมครับ
พร้อมแล้วจัดไป
แล้วมันหมุนเร็วด้วยนะแล้วก้มต่ำด้วยอ่ะ
ยี่สิบรอบหนึ่ง สอง สาม เก้าสิบ หนึ่ง สิบเอาต่อยห้ารอบหนึ่งสอง
ไป
อีบ้า
Yes Yes
ต่อยจนแบบทีมงานต้องผูกเออผูกมะนาวใหม่อ่ะ
หลุดออกไปทั้งหมดเลย
And the winner is
เล่นกันอยู่สองคนน่ะเอามะนาวมากัดไม่เปรี้ยวเหรอ
อยู่ไม่ได้
เอ้ย
วินก็แบบว่า
เป็นยังไง พี่มินของคุณอะพี่มินของคุณ
สรุปคะแนนครับเดรกเป็นผู้ชนะครับวันนี้ โอเค
มา
เท่ากับว่าสามรอบเดรกทำคะแนนเต็มไปได้เก้าคะแนนเดี๋ยวเราสองคนแล้วแหละ
มา พร้อมแล้วผมก่อนนะ
โอเคครับรอบที่สองเป็นตาของคุณวินเมธวิน
เดมอนพร้อมแล้ววินพร้อมแล้วเราทำได้
รอบที่สามของวินเมธวิน
นี่มาผมแล้ววินผมแล้ว
ตอนนี้วินได้ไปแล้วหกคะแนน ถ้าไม่อยากโดนอย่างน้อยรอบนี้ต้องได้สามแล้วเพราะว่าเขาทำคะแนนเต็มมาไป
มาสิ
หนึ่ง สอง
แอบโกงยืนตรงอีกคนละ
เจ็ด เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไม่เป็นไรนะ หมุนช้าไม่เวียนหัวแต่เดี๋ยวตอนแพ้โดนทำโทษ อยากรู้ว่าทำโทษกันยังไง
ยังไงคุณเนี่ยคุณยังไง ตอนนี้ทุกคนได้กันไปคนละ เก้า ลูกนะครับ คุณต้องทำให้ได้อย่างน้อย สาม ลูก
คือวันนี้ดีดสุดอะคือเดรก ดีดตัวรองนี่คือวิน ไม่ดีดเลยคือไบร์ท
ต้องบอกเลยนะครับ ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงเนี่ย
ไปแพ้พันเวลาเลย
ไม่ยอมเสียศักดิ์ศรีแน่นอนครับ
เนื่องจาก สิบห้ารอบได้ลด สามสิบ วิผมจะหมุน สิบห้ารอบ
ไม่มันต้อง ห้า วิถ้าเกิดจะเอาอ่ะ
เอาเหมือนเดิม
สี่ห้า
ไม่ทำไมนี่มันหมุนเองได้วะ
เฮ้ย
เกือบเกือบ
เกือบ
สุดท้ายเกิดอะไรขึ้นมันหลบอ๋อมันหลบเอง ครับผมก็ต้องสรุปคะแนนไปเลยนะครับ เพราะว่าทั้ง สาม คนเนี่ยทำได้ เก้า ลูกเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เราต้องมาดูเวลากันนะครับ ว่าใครจะได้เวลาน้อยสุดและจะเป็นผู้ชนะไป
รู้ตัว รู้ตัว
ชนะคู่เฮ้ยไม่ไม่ได้ไม่ได้
คนที่ทำเวลาได้น้อยที่สุด เวลาคือ หกสิบเจ็ดจุดศูนย์เจ็ด วินาที
สามรอบรวมกันนะ
ใช่ ก็คือ เรควาย
คือไม่รู้รับเงินมาเท่าไหร่อ่ะ แต่เล่นเต็มที่มากอ่ะ
ใช้เวลาไป เจ็ดสิบสามจุดหนึ่งเก้า
ยัง
คนที่ใช้เวลาไปเป็นอันดับที่สองก็คือ เจ็ดสิบสาม
วินนี่ก็ลักษณะอะไรมากอะ
วินเมธาวิน
หนีกลับบ้านแล้วหนีกลับบ้าน
ส่วนไบร์ทใช้เวลาไป เก้าสิบแปดจุดแปด วินาที
โอ้ไม่เป็นไรนะพี่โอ้ไม่เป็นไรหรอกนิดเดียวนิดเดียวเอง
ครึ่งนาทีเอง
นิดเดียวเอง
เอาไปโทษมัน
แล้วก็มาถึงจุดที่คุณจะต้องถูกทำโทษแล้วครับคุณพี่ไบรท์พูดอย่างนั้นก็ได้
เคยไหนเทปเทปที่แล้วก็แพ้
แล้วก็ถึงเวลาที่คุณเดรกจะต้องโชว์ฝีมือครับพร้อมนะฮะ
มาจากไกลๆได้ไหมให้ได้ทำใจสักนิด
โอเคโอเค
มีกี่เครื่องอยากรู้อ่ะ งั้นเดี๋ยวตอนปากเผียอะ
ไม่เหลือใครอีกแล้ว
<laughs> ต้องใกล้ๆดีใจจนหน้าสั่นปากสั่นเลยอะ
จำไม่ได้แล้วว่าตัวฉันไม่มีเธอนั้นเป็นยังไง
พวกมึงดูสนุกมาก
เป็นยังไงบ้างเดรก
ครับวันนี้
สนุกโอ้โหไม่ต้องถามไม่ต้องถามแล้ว รู้รู้
รู้
รู้รายการอย่างนี้นะ
เออเอาวันนี้ขอบคุณเดย์มากๆที่ให้เกียรติเป็นแขกรับเชิญให้กับรายการของเรานะครับถือว่าสนุกสนานกันไปน้องได้ออกมาปล่อยพลังด้วยว่างๆโทรมาหาพวกพี่ได้วันไหนไปต่อยมงต่อยมวยเตะบอลกันครับผมไว้เจอกันไว้เจอกันครับผมนอกจากขอบคุณน้องเดรกแล้วนะครับเรายังลืมขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้ไม่ได้เลยครับเพราะถ้าไม่มีผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้นะครับน้องเดรกก็จะไม่ได้มาปล่อยพลังที่นี่ไบร์ทวินก็จะไม่ได้มาต่อยมวยกันสนุกๆแบบนี้
ใช่ครับ
ขอบคุณใครครับเดรก
Double C Drinks ครับ ลิ้นจี่ mix กับพีชครับผมครับผมอร่อยสดชื่น
สองร้อยเปอร์เซ็นต์เฮ้ย
และจริงตอนนี้พวกเราก็มีกิจกรรมจาก Double C Drink มาให้เพื่อนๆร่วมสนุกกันด้วยนะครับ
ใช่ครับกิจกรรมก็คือ Bright Win Wanna See You Double C นะครับซึ่งกติการ่วมสนุกเนี่ยก็ง่ายมากๆเลยนะครับเพียงแค่ create C ในแบบของคุณนะครับโดยที่จะต้องมี Double C วิตามิน C Drink เนี่ยนะครับอยู่ในรูปของคุณด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นรสไหนก็ได้เลยนะครับและโพสต์ลงทวิตเตอร์ของตัวเองนะครับพร้อมติด hashtag Double C X Bright Win นะครับภาพของใครเนี่ยที่โดนใจพี่ไบร์ทแล้วก็วินเนี่ยนะครับมากที่สุดนะครับจะได้อะไรครับพี่
พวกเรานะครับจะเซอร์ไพรส์ด้วยการส่งคลิปไปให้ครับเป็นคลิป เจ็ด วัน เจ็ด คลิปเลยนะครับ
ไม่ซ้ำกันเลย
ไม่ซ้ำเลยแทนความห่วงใยจากพวกเราครับผมสามารถร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบแปด สิงหาคมนะครับโดยจะประกาศผลในวันที่ สิบเก้า สิงหาคมเลยนั่นเองนะฮะสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางโซเชียลมีเดียทุกช่องทางเลยนะครับของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี ครับ
ครับก็ขอบคุณนะครับ Lion Head Boxing Academy นะครับขอบคุณที่โค้ช เจ อาร์ นะครับที่มาให้พวกเรามาเรียนต่อยมวยกันในวันนี้ด้วยครับ
ขอบคุณนะครับผมส่วน อี พี หน้าเนี่ยนะครับพี่ไบร์ทและวินเนี่ยนะครับจะชวนเพื่อนคนไหนไปทำกิจกรรมอะไรนะครับต้องรอติดตามนะครับทุกวันไหนครับพี่
วันอังคารสุดท้ายของสิ้นเดือนนะครับทาง ไลน์ ที วี และ YouTube นะครับ จี เอ็ม เอ็ม ที วี ครับ
เวลาสองทุ่มตรงนะครับ
เจอกันครับ
ขอขอบคุณ Double C Drinks เครื่องดื่มวิตามินซี สองร้อยเปอร์เซ็นต์
บาเปล่าเชื่อไหม การแสดงล้วน
ไบวิน Inbox Special
ๆแต่บาเปล่าก็หลายโลอยู่นะ
หลายโลหลายโลหลายโลประมาณสามสามห้าโล โอ้ย โอ้ย ขำแกมเมื่อยขำเลยขำเดรกนี่แหละบ้าพลังมาก
ตอนแรกฉันคิดว่าเดรกมานั้นน่าจะ drop เพราะเจอไบร์ทกับวินเข้าไปสุดท้ายเดรกนี่แหละคนช่วย
ๆอืม
ช่วยแบบใส่อารมณ์ปะบิวเข้าไปเอ
อ่า
อ บอกทำสิบจะเอาสิบห้าว่ะ รอบแรกสิบห้าได้เอายี่สิบว่ะ เออ
คือคนหนึงเป็นสายบัฟบ้าพลังส่วนวินก็เป็นสายตลก
วันนี้เหมือนโดนยาตัวไหนไม่รู้ว่าดีดมากเลยอ่ะ โอ้
แต่ละคน โอเคเขาก็เป็นอีกตอนที่น่ารักเนาะ ก็ได้เห็นมุมอื่นๆที่ไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเห็นแบบมุมตลกของวินแบบนี้อะไรเงี้ยแล้วก็แบบมีมุมแบบบ้าพลังของเดรกอะไรเงี้ยส่วนไบรท์นี่ก็แบบว่าตัวเขาจะเป็นแบบนิ่งๆคูลๆเนิบๆอะไรเงี้ยแต่เขาจะมีความแบบว่ารู้ตัวว่าแพ้จะชอบแบบว่า
อืม จริง
<laughs> ต้องเรียกบาลี
เออ
ชอบความแบบว่าไม่อยากแพ้เลย
เพราะรู้ว่าเดี๋ยวแพ้ก็ต้องโดนทำโทษ แล้วเอาจริงๆนะ เชื่อไหมตอนถ่ายเขาก็ไม่รู้หรอกว่าโดนทำโทษอะไร
ใช่ แต่พวกบททำโทษยังไม่โหดเท่าพวกเราโรงเรียนนะโรงเรียนโหดกว่า
จริง
โอเควินน่ารักดีตอนต่อไปรู้สึกจะเป็นของไม้ไปเตะบอล
อ๋อ
อี พี สามครับก็เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับผมในครั้งต่อไปวันนี้ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็ติดตามได้สี่ช่องทาง YouTube Instagram แล้วก็ Twitter นะครับผม
Facebook ด้วยครับ
ใช่แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันในครั้งต่อไปวันนี้ไปก่อนนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย